สวัสดีครับวันนี้ มากับหลวงพี่ครับมาซื้อของ ซื้อโต๊ะญี่ปุ่น นะครับไปให้แม่ออก ห้องวัดน้ำมือแรงนะครับมากับหลวงพี่นะครับ ขออนุญาตเป็นเด็กวัดเด้อวันนี้มากับหลวงพี่ หลวงพี่มาซื้อของครับ ซื้อโต๊ะ นะครับ มาหิ้วของให้หลวงพี่มานี่ หลวงพี่มาซื้อโต๊ะเพื่อจะให้แม่ออกนะครับดู ทุกอย่าง9 บาทมากับหลวงพี่ ขอเป็นสังกะรีมือหนึ่งมือหนึ่ง <laughs> มา ซอยหลวงพี่ยกของนะครับ ไหนมาแล้ว โต๊ะเอาไปให้ แม่ออกทำวัด เอาหลายบ่ล่ะหลวงพี่ เอา10 อัน
นี่ได้เขียนแล้วนี่
โอเคครับ
เดี๋ยวไปดูร้านนู้นอีก
ครับ อะไรจักบาทเลย แม่ค้า
150
เอามาเลย เหนียง จัดมาที่เดียวเลย หอบมาเลย เป็นโต๊ะญี่ปุ่นนะครับหลวงพี่เพิ่น เห็นไม่ออกเพิ่นไป <laughs> สวดมนต์ สายตาบ่ค่อยดีก็เลยเอาโต๊ะตั้งขึ้นมาเพื่อว่าให้แนมชัดๆขึ้นนะครับ มื้อนี้ก็ถือโอกาสว่าได้มา เฮ็ดบุญนำหลวงพี่นำ เอาหยังอีกแน่ล่ะหลวงพี่
ตัวนั้นซับนี่แล้ว
เอาหยังอีกบ่พวก แนวที่ไปใส่ในวัด ที่ได้อนุโมทนาทำบุญนำ
ได้รุ่นนี้นะคะ
เอามาได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
รุ่นนี้คือ
อันนี้ตัวละ 100
เป็นขาตั้ง
มีกี่ตัวมีสี่ตัวไหม
แต่ขามันจะเป็นเหลือแค่2 ตัว
เอาได้คือกันโต๊ะญี่ปุ่น มีเท่าไรเอาไปเท่านั้นก่อนยังค่อยมาซื้ออีกหลวงพี่
ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ
150 6 200 1,010 บาท มี1,100
เดี๋ยว หลวงพี่เอาไปก่อนเดี๋ยวผม <laughs> อนุโมทนานำ500 บาท ทำบุญไป มื้อนี้
1,100
เดี๋ยวจะอนุโมทนานำ มีถุงใส่บ่ล่ะ มีถุงใส่ไหมน้องไม่มีเนาะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่
ไม่มีเลยค่ะ เดี๋ยวต้นไหน
หิ้วไปได้อยู่
เอาไว้วัดกลาง
เดี๋ยววัดกลางนี่แหละไม่ยากเรียบร้อยเนาะ
วนออกมา
ครับ
นู่นออกมา
ตอนนี้ยังไม่พอหาเพิ่มอีก มีร้านติดกัน
ล้มโต๊ะกอไก่
โต๊ะญี่ปุ่นโต๊ะญี่ปุ่น
อันนั้นอะไร
มันใหญ่วะ ใหญ่ใช่ไหมลูกพี่ มันใหญ่ไปก็เถอะทะ มีกี่อัน สองอัน เอา หมดร้านเลย คนที่มาซื้อทีหลังนี่ ไม่ได้ <laughs> เนี่ย วันนี้ถือโอกาสมาเฮ็ดบุญน้ำหลวงพี่ พอหรือยังหลวงพี่ น่าจะมีมั้งโต๊ะ หรือร้านเดียวกันมั้ง เมื่อกี้น้องสาวมาเอาแล้วมั้งโต๊ะญี่ปุ่น ใช่ไหมเอาไปแล้วอ๋อ ร้านเดียวกันเอาไปแล้วร้านนี้เมื่อกี้เอาไปนู่นแล้ว ได้อีก สองเอาไว้นี่ก็ได้หลวงพี่ตั้งไว้นี่แหละเดี๋ยวเราวนรถมาดีกว่า
วนรถมาบ่
วนรถมาไม่เป็นไรฝากโยมไว้ก่อนฝากโยมไว้ก่อนฝากไว้ก่อนครับเดี๋ยววนมาเอาครับ เดี๋ยวผมไปเอารถมาก็ได้หลวงพี่
ครับ
ไป เอารถมา
เดี๋ยวยืนถ่าย
ครับครับ ได้ครบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปเอารถมาใส่ก่อนนะครับเพื่อพี่น้องเนาะ ครับมีโอกาสมาไหนมาทำบุญน้ำซอยหลวงพี่